เฮ้ยถึงเชียงรายแล้ว
เอ้ย ใครใคร
เนี่ยดู ไอ้แฮม
จังหวัดเลยชัดๆ
นั่งในท้ายดินั่งในท้ายแล้วจะปั่นง่าย
เฮ้ยไปสิงคโปร์แล้วเว้ย
โอ้ยแม่งเหี้ยเลย
วันนี้จักรยานจริงบ่เนี่ย
ปั่นแม่งทั่วโลกเลย
ใครใครถึงจะใช้ก่อนชนะแล้ว
เอา
เฮ้ยถึงแล้วพ่อถึงแล้ว
โอ้ยไม่ดูสภาพเลย
ถึงแล้วเออ
กูยังไม่ไป
เขาถ่ายทันนะ
โอ้ยกูว่าอะไรไอ้เหี้ยมันไม่ยากก็หยุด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 
ยูมันไม่เป็นไรมันไม่ตก
หยุดเดี๋ยวมึงก็รู้มันพันกันอยู่ ไอ้แฮมก็พัน
ก็เนี่ยต้องพันถ้าไม่พันนะมันจะถึงพื้น
สวยจริงสวย perfect
อ๋อพี่เลนแล้วมึง
แชะ แชะ แชะ
เฮ้ยถ่ายทีดิ
วิดีโอ
โอ้ยแม่ง
แชะ แชะ แชะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เดินต่อเดินต่อ
นี่คือเขาเอเวอเรสต์
โอ้ยเชี่ยมันจะเดินลื่นชิบหาย
ขึ้นไปมันจะไม่พังใช่ไหม
เฮ้ยวันนี้ไม่มีอากาศหายใจ
ลงดิ
เฮ้ยลงไม่มีอากาศหายใจ
อะไรกูขึ้นมาพวกมึงจะลง
ไปเดินกำแพงกันต่อโก้
วันนี้ไม่มีอากาศหายใจ
อ้าว
ไปเดินกำแพงต่อไป
ดูสิ ลงไป
สวยจริงสวย perfect ถอยถอย มันต้องปีนลง
เอ้ยไหนไหนลองแบบยิ้มแบบรวมๆหน่อยดิ
สวยจริงสวย perfect
นี่คือเขาเอเวอเรสต์
หยุด ต่อไงอ่ะ มันเป็นการแสดงกายกรรม เออ
เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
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 นี่
มึงไม่ได้ถิ่นไทยเฮ้ย
นี่มันตัวอะไร
เฮ้ย ลงลง
นี่ถิ่นกู
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ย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  เฮ้ย ลง เฮ้ยลง
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เฮ้ยเอายังยัง
ก็นี่ถิ่นกูไง
มึง
แล้วก็ไม่รู้ใครเอามัน
มึงก็ลงดิ
เรื่องนั้นอยู่ที่ถิ่นกู
เข้ามา
กูจะลงยังไง
บางคนเขาก็เรียกลักกี้
เฮ้ย ยังยังยัง
บางคนเขาก็เรียกจิ้งจก
เอากูลืมไป
กระโดดฉีก
สวยจริงสวย perfect
โหตีลื่นทุกคน
เฮียนี่ก็ช้าจังเลยเร็วๆนี้
โอ้
แม่เหมย
ลงเขาเอเวอเรสต์แล้ว
ไม่เห็นต้องคานแบบมึงเลยเขาเดินกันลงมาเลย
พ่อ พ่อเคยป่ะเนี่ยหนูเอาหัวห้อยลงไปข้างล่างเลยเคย
กลัวเคย
ตีนลื่นไม่ได้
มัน เมื่อกี้
โอ้โห
เริ่ม
เริ่มไป
ไอ้ติดติด
ว้าว ติดกูออกไอ้เหี้ย
อ้าว
ให้มันนั่งอยู่นี่แหละ
พี่นั่งดีๆ
น้ำหนักสมดุลมากเลย คุกมา
อะไร
กระโดด
ปุ้ม
โอ้ยอย่าทักที่กับแพงมึงจีบ
ช่องเจ็ดสี
ตัวอย่างควายแม่ง
ครับ
เหี้ยดักชิบหาย ไปเล่นไก่ก้อนมาแม่ โดนเต็มเต็ม ลงมาลงมา